ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาครับมาชมรถกำลังลื้อต่อยูคาครับผม เนี่ยที่ก็หลายพอสมควรครับผม ก็ประมาณ50 ไร่ครับพี่น้อง โอ้ล่ะครับ กะว่า คนขับกะว่าประมาณ 4 มื้อแล้วครับ ส่วนมื้อนี้ก็เป็นมื้อ ที่2แล้วครับพี่น้อง ก็ ขุดไม่ยากครับ ขุดง่ายๆครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่น ที่ลื้อ ที่ทำการเกษตรแนวใหม่ครับผม หลังจากเพิ่นใช้งานมา สิบ่ประมาณ14-15 ปีแล้วบ่ครับต่อยูคาป่าเนี่ย เพิ่นก็เลยสิ ปรับแผนใหม่ อาจจะปลูกอ้อยหรือปลูกมันก็ มีสองอย่างนี่แหละครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่า บ่ปลูกอ้อยกับปลูกมันครับผม เพราะว่าอ้อยก็ราคาดีมันก็ราคาดีครับ ปลูกสองอย่างนี่ก็คือ โอเคครับได้โอเคสำหรับ ชาวเกษตรกรครับผม มันก็ราคาดีอ้อยก็ราคาดีครับ ก็แล้วแต่ผู้ใด สิ อยากปลูกแนวไหนครับผม ช่วงนี้ก็กำลังแดดๆจ้าๆเลยครับ ประมาณเที่ยงครับผม ยังบ่ทันพักกินข้าวเที่ยงอยู่ครับ ส่วนมื้อนี้ก็อยู่กับเจ้า โกเบครับซุปเปอร์ FM รุ่น 10ครับผม มาคันเดียวครับ เอา รับชมกันครับพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละครับพี่น้องครับสวัสดีเด้อครับพี่น้อง